จะบ้าตายเพราะลมแรง ลมแรงมากทุกคน ไม่เป็นอันทำอะไรเลย เรากลับบ้านกันดีกว่า เหมือนฝนจะตก สวัสดีค่ะ วันนี้TK พาทุกคนมาอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะอุ้ยทำไมเสียงหาย เดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าบรรยากาศด้านในเป็นยังไงบ้าง เรายังอยู่กันที่ชั้น G นะคะทุกคน เขามีงานเซลล์กันด้วยค่ะ เป็นบูธเซลล์สินค้าของเซ็นทรัลนะคะทุกคน คนเยอะเลยทีเดียว ตรงนี้เป็นเซลล์รองเท้านะคะ เป็นร้านอะไรนะ แม่รวยเต้าหู้ทอด คนต่อคิว ร้านนี้เป็นร้านน้ำพริก บรรยากาศที่เซ็นทรัลลาดพร้าวคนเยอะมากค่ะทุกคน ด้วยความที่แบบว่าวันนี้เป็นวันหยุดที่เคจะเลือกใช้วันหยุดพอรถไม่ติดนะคะทุกคน พามาดูบรรยากาศด้านใน อันนี้ชั้น G อยู่ มีขายของกินเยอะแยะเลยค่ะชั้นนี้ ก่อนจะไปข้างบนเราพาลงมาดูข้างล่างดีกว่า ข้างล่างชั้นไหนเอ่ย สินค้าพวกถุง ขึ้นชื่อว่ากว้างมากอะค่ะทุกคน น่ารักน่ารัก กระเป๋าผ้า
เนี่ยทั่วไป เยอะแยะมากมายเลย
ห้องใคร
มาถึงที่ ก็เป็นหลายอย่างรวมๆนะทุกคน เป็น ของกินเล่น เป็นของใช้เครื่องสำอาง เสื้อผ้า เดี๋ยวเราพาทุกคนขึ้นไปชั้นบนนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ
มีตะวันกัดผสมตะวันกัดไหมครับ
ไม่มีค่ะ
มีพุทธ
แล้วแกจ่ายนะคะ เงินสด ข้างบนเหมือนเป็นแหล่งขายโทรศัพท์นะคะทุกคน ใช่ เป็นแบบ เกี่ยวกับขายโทรศัพท์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องเล่น ช็อปบานาน่าร้านใหญ่มากทุกคน ทูก็มี ส่วนใหญ่ที่ชั้นนี้จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะทุกคน เซ็นทรัลลาดพร้าววันนี้คนเยอะมากค่ะ คาเฟ่เมซอน โอ้ช็อปนี้ใหญ่จัง สำหรับ โอ้โห ร้านนี้กระเป๋าสวยทุกคนสีสัน
โอ้ซื้อมาตอนแบบว่า
อันนี้ก็จะเป็นซุปเปอร์สปอร์ตเป็นโซนของเซ็นทรัล สินค้า เยอะมากมาย ถ้าฝั่งด้านนี้จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกคน บรรยากาศคือดีนะคือสวย ก็มี BBC Hall TK พาทุกคนขึ้นมาชั้น BBC Hall กะว่าจะมาหาที่นั่ง ทานแอนตี้แอนสักหน่อยหนึ่ง ส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นโซนของร้านอาหารนะคะทุกคน ก็ไม่ได้มีที่สำหรับ นั่งเนาะ เมื่อกี้น่าจะนั่งที่ร้านเขาอะ เราก็หยิ่งซะด้วยสิ พาเพื่อนๆทุกคนมาเดินดู เป็นโซนชั้นอาหารส่วนใหญ่ทุกร้านเป็นชั้น ร้านอาหาร มี Nice to meet you อยากกินร้านนี้ ร้านอาหารบ้านไอ ทำไมร้านใหญ่จัง ส่วนใหญ่ที่นี่เป็นชั้นอาหารนะทุกคน แต่โดยรวมก็สวยอะค่ะ TK พาออกประตูด้านหลังนะทุกคน จะมีร้านอาหารเยอะแยะเลย จะบ้าตายเพราะลมแรง ลมแรงมากทุกคน ไม่เป็นอันทำอะไรเลย เรากลับบ้านกันดีกว่า เหมือนฝนจะตก สุดท้ายวันนี้TK ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อน ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ที่ไหน อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยจ้า ไว้โอกาสหน้าพาไปเที่ยวที่ไหน อุ้ยวันนี้ลมแรงมากกลัวฝนตก ขอตัวรีบกลับบ้านก่อนนะทุกคน ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพให้ดีด้วยล่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้TK ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย